สวัสดีสมาชิกเพจหางานทุกท่านนะครับ วันนี้มีงานมาฝากกันเช่นเคยครับ เป็นงานในเครือสหพัฒน์นะครับ รายละเอียดของงานครับ รับสมัครพนักงานฝ่ายผลิตจำนวนมากเข้าไปทำงานที่บริษัท ท็อป เทน Manufacturing ครับ เครือสหพัฒน์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ เริ่มงานได้ทันทีเลยครับ คุณสมบัติทั้งชายและหญิงอายุ สิบเก้า ถึง สามสิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรขึ้นไปครับ จบการศึกษา ป หก ขึ้นไปขอคนที่สามารถอ่านออกเขียนได้นะครับ ขอคนที่สามารถทำงานเป็นกะได้ สามารถทำ โอ ที ได้ ทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์ หยุดเสาร์อาทิตย์ครับ มี โอ ที ตลอดนะครับ เวลาทำงาน เจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที ขอคนที่สามารถเดินทางมาทำงานเองได้ครับ สวัสดิการเพิ่มเติมนะครับ ค่าแรงรายวัน สามร้อยเจ็ดสิบแปด บาทต่อวันครับ โอ ที หนึ่งจุดห้า แรงก็ หกสิบสาม บาทต่อชั่วโมงครับ โอ ที สอง แรงก็ แปดสิบสี่ บาทต่อชั่วโมง โอ ที สาม แรงก็ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทต่อชั่วโมงนะครับ ค่ากะเช้า ยี่สิบ บาทต่อวันครับ ค่ากะกลางคืน สามสิบ บาทต่อคืนนะครับ แล้วก็ค่าเบี้ยขยัน หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ แล้วก็ สามร้อย บาทต่อเดือน ตัดวิก ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ของเดือนนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมจดเบอร์นะครับ จดเบอร์เลยโทรสอบถามเลยครับ ศูนย์แปดสอง เก้าสองสาม แปดหกแปดห้า ครับ ศูนย์แปดสอง เก้าสองสาม แปดหกแปดห้า แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์นะครับ ศูนย์เก้าแปด สองเก้าสี่ หกหกสามสอง ครับ ศูนย์เก้าแปด สองเก้าสี่ หกหกสามสอง ผมลงเบอร์ไว้ในด้านล่างของวิดีโอนี้นะครับ ใน description เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่จดไม่ทันก็เข้าไปดูรายละเอียดใน description ของวิดีโอได้นะครับ ดูจนถึงช่วงท้ายแล้วฝากกดติดตาม YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ ผมจะอัปเดตงานอย่างต่อเนื่อง โชคดีครับ